บทที่ 44 เมื่อ Jiang Feng จากไปอย่างสมบูรณ์กลุ่มผู้สืบสายตรงของตระกูลวังรู้สึกโล่งใจ ในช่วงเวลาสั้นๆตอนนี้พวกเขาไม่รู้ว่าหลังปราสาทของพวกเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อ กูดู กูดู ทุกคนอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายและสูดหายใจเข้าลึกๆ 2-3-3 ครั้งก่อนจะรู้ตัวกองกีอังเกียนพูดด้วยท่าทางน่าเกลียดพี่ชายนี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพี่จุนถึงกลัวเจียงเฟิงขยะแขยง ฉันจะรู้ได้อย่างไร กองเทียนลองหน้าซีดทัศนคติของลิวจุนที่มีต่อเจียงเฟิงนั้นให้ความเคารพอย่างมากในตอนนี้ เขาแทบจะฉี่ราดด้วยความตกใจ เดิมทีเขาคาดว่าจะโทรหาลิวจุนเพื่อจัดการกับเจียงเฟิงอย่างรุนแรง แต่สุดท้ายเจียงเฟิงก็ล้มเหลวในการจัดการกับมันและเขาก็ถูกตบหน้ากองกีอังเกียนพูดด้วยใบหน้าเศร้าหมอง พี่ชายเราจะทำอย่างไรต่อไป อย่ากังวลฉันเขียนความอัปยศอดสูของวันนี้ลงไปแล้ว ฉันสู้ได้ไหมสู้ยังไงก็ได้ฉันก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งตราบใดที่กองอี้อิงเก้และเจียงเฟิงอยู่ในบริษัทฉันจะมีวิธีร้อยวิธีที่จะทำให้พวกเขาตายตลอดไป กองเทียนลองกล่าวด้วยดวงตาที่มืดมนอับอายโดยขยะที่ดูถูกเขามา3 ปี กงเทียนหลงจะกลืนกลิ่นปากนี้ได้อย่างไร ทายาทสายตรงของตระกูลกองกัดฟันด้วยความเกลียดชังนี่เป็นครั้งที่สองที่พวกเขาเสียหน้าต่อหน้าเจียงเฟิงทุกตระกูลกองเกลียดชังเจียงเฟิงอย่างมากในขณะนี้ ในตอนเที่ยงกองอี้อิงเก้กลับมาที่บริษัทด้วยใบหน้าที่เหนื่อยล้าในระหว่างมื้ออาหารกองอี้อิงเก้กัดฟันของเธอเบาๆและพูดว่าอย่าลืมไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลในภายหลัง ตกลงเจียงเฟิงยิ้มอย่างอ่อนโยนกองอี้อิงเก้เรียกแม่ของเขาว่าแม่จริงๆซึ่งแสดงว่ากองอี้อิงเก้ยอมรับตัวเองอย่างเต็มที่ กองอี้อิงเก้เหนื่อยมากจนเธอไม่ได้สังเกตว่าร้านอาหารของพนักงานเงียบอย่างน่าประหลาดใจในตอนเที่ยงวันนี้ มีเสียงกินและไม่มีใครก้าวไปข้างหน้าเพื่อเยาะเย้ยเธอ ในเวลาบ่าย 2 โมงเจียงเฟิงขี่จักรยานร่วมกันไปยังโรงพยาบาล First People's Hospital ของเมืองจงยวน ทันทีที่พวกเขามาถึงทางเข้าโรงพยาบาล พวกเขาเห็นคุณแม่เจียงและรูทแพทย์นานาชาติออกมาจากโรงพยาบาลทีละคน ตามมาด้วยบอดี้การ์ดชุดดำอีกกว่าโหล นี่คือเจียงเฟิงถามด้วยความประหลาดใจ รูทยิ้มและพูดว่า คุณป้าหายดีแล้วสิ่งที่เร่งด่วนที่สุดคือต้องไปต่างประเทศเพื่อรับการรักษาที่ดีกว่านี้ เยี่ยมมาก เจียงเฟิงมีความสุข แม่ของเจียงมองไปที่เจียงเฟิงด้วยความโล่งใจ เฟิงเกอร์เนื่องจากคุณรู้ประสบการณ์ชีวิตของคุณแล้ว แม่จึงวางใจได้ อัญญประกาศคู่ ตอนนี้คุณได้รับมรดกอันยิ่งใหญ่แล้ว อย่าลืมเก็บรายละเอียดต่ำเมื่อคุณไม่ได้อยู่ในนั้นจริงๆ พลัง แม่ไม่ต้องกังวลฉันจะดูแลตัวเองอย่างดี เจียงเฟิงเกือบจะร้องไห้ออกมา ดวงตาของแม่ของเจียงก็เต็มไปด้วยหมอก เธอรู้ว่าชีวิตของเจียงเฟิงนั้นลำบากมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ถ้าไม่ใช่เพราะเจียงเฟิงเธอคงตายไปนานแล้ว เอิน เฟิงเอ๋อจำไว้ลูกจะเป็นความภาคภูมิใจของแม่ตลอดไป แม่เจียงกลั้นน้ำตาไว้เจียงเฟิงพูดอย่างมีอารมณ์ว่าแม่ดูแลตัวเองให้ดีเมื่อไปต่างประเทศ เฟิงเอ๋อจะไปต่างประเทศเพื่อพบเจ้าเร็วๆนี้ ตกลง แม่เจียงพูดอย่างใจดีเมื่อมองดูแม่ของเขาเข้าไปในรถเจียงเฟิงก็เช็ดน้ำตาที่มุมตาของเขา แม่ไม่ต้องกังวลเฟิงเกอร์จะตามหาคุณเร็วๆนี้กำหนดเส้นตายไม่นาน ขณะที่เจียงเฟิงส่งแม่ของเขาไปและกำลังจะจากไป ภาพเบื้องหน้าของเขาทำให้เจียงเฟิงมีสีหน้าเปลี่ยนไปในทันที บทที่ 45 ท่านอาจารย์ถังเร็วเข้าเจ้าหงตูนางเย่อกำลังจะตาย เมื่อมองอย่างใกล้ชิดฉันเห็นชายวัยกลางคนเร่งให้ชายชราเข้าโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว อาจารย์ถังครั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว กลุ่มคนที่อยู่รอบๆพูดทีละคนชายชราในชุดทางดูสง่างามและเร่งฝีเท้าไปที่ด้านในของโรงพยาบาล เจ้าหงทู เมื่อได้ยินชื่อเจียงเฟิงรู้สึกฟุ้งซ่านเล็กน้อย 3 ปีก่อนที่เขาจะเข้ามาในครอบครัว แม่ของเขาได้รับการผ่าตัดครั้งแรก และเจียงเฟิงก็สิ้นเนื้อประดาตัวเย่หงทูซึ่งเป็นตระกูลที่มีอำนาจมากที่สุดในเซ็นทรัลเพลน ได้เรียนรู้ว่าเขาไม่เพียงจ่ายค่าดำเนินการให้แม่ของเขาเท่านั้น เหลือเจียงเฟิง 2,000 หยวนเงินสด ตอนนี้เย่หงทูถูกฆ่าตายเขาอดไม่ได้ที่จะเห็นความตายของเขาเจียงเฟิงมาถึงห้องฉุกเฉินอย่างรวดเร็วเพียงเพื่อที่จะได้เห็นว่าห้องฉุกเฉินเต็มไปด้วยผู้คน สายเกินไปหมอมหัศจรรย์ถังมาสายเกินไปฉันเกรงว่าครั้งนี้นางเย่อจะไม่สามารถฟื้นตัวได้ใช่ทุกอย่างเกิดขึ้นกระทันหันนางเย่อจะไม่สามารถเอาชีวิตรอดในครั้งนี้ได้ เจียงเฟิงก้าวไปข้างหน้า แล้วฉันจะเข้าไปลองไหม คุณไปลองไหม เมื่อได้ยินเช่นนี้คนกลุ่มหนึ่งก็จับจ้องไปที่เจียงเฟิง เจียงเฟิงพยักหน้าและพูดว่า ใช่ฉันจะลองดู ชายวัย30ในฝูงชนมองไปที่เจียงเฟิงและเมื่อเขาเห็นว่าเจียงเฟิงยังเด็กมากเขาก็ดุเขาทันทีไปลองดูไหมอะไรนะเป็นไปได้ไหมว่าทักษะทางการแพทย์ของคุณเทียบได้กับอาจารย์ของฉัน ใช่แล้วมันยากมากที่หมอทางฉือเจียจะไปที่นั่นด้วยตัวคุณเองคุณพยายามจะทำอะไรไอ้สารเลว คุณกำลังสร้างปัญหาอยู่หรือเปล่าทุกคนในที่เกิดเหตุมองไปที่เจียงเฟิงและเยาะเย้ย พวกเขาคิดว่าเจียงเฟิงกำลังเล่นกลทางฉือเจียแพทย์อัจฉริยะอันดับหนึ่งในเซ็นทรัลเพลนอาจจะไม่สามารถช่วยตัวเองได้หากเขาเข้าร่วมฉากด้วยตนเองเด็กที่อยู่ตรงหน้าเขาจะเปลี่ยนกระแสได้อย่างไร เจียงเฟิงขมวดคิ้วกล้ามเนื้อหัวใจตายกระทันหันนั้นถึงตายได้ง่ายฉันแน่ใจโปรดให้ฉันเข้าไปด้วย แน่ใจนะเจ้าหนูเจ้าไปเรียนรู้มาจากไหนชายหนุ่มที่เพิ่งตำหนิเจียงเฟิงพูดอีกครั้งอย่างเย่อหยิ่งชื่อของบุคคลนี้คือจางคุงและเขาเป็นศิษย์สายตรงของทางฉือเจียแพทย์มหัศจรรย์อันดับหนึ่งใน เซ็นทรัลเพลนแพทย์ที่ดูแลรอบด้านคนแรกใน First People's Hospital of Central Plain ตอนนี้เย่หงทูคุณปู่ของตระกูลหมายเลขหนึ่งในเซ็นทรัลเพลนมีอาการกล้ามเนื้อหัวใจตายกระทันหันและแม้แต่เขาก็ทำอะไรไม่ถูก ทางฉือเจียอาจารย์ของเขาแน่นอนว่าเป็นหมออัจฉริยะอันดับหนึ่งในเซ็นทรัลเพลนและเขาอาจทำอะไรไม่ถูกในสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นนี้ตอนนี้ชายหนุ่มพูดคำหยาบคายซึ่งทำให้จางคุงหงุดหงิดอยู่เสมอ เมื่อจางคุงถามเจียงเฟิงพูดได้เพียงว่าขออภัยนี่เป็นความลับ เขาเรียนรู้การแพทย์ของลองเมนตั้งแต่ยังเด็กและทักษะทางการแพทย์ขั้นสูงของเขายังสามารถทำให้คนตายฟื้นคืนชีพได้เจียงเฟิงมีเต็มเปี่ยมความมั่นใจในกล้ามเนื้อหัวใจตาย ความลับฉันไม่คิดว่าคุณจะบอกได้ว่าเจ้านายของคุณมาจากไหนจางคุณเย้ยหยันทุกคนในที่เกิดเหตุต่างส่ายหัวพวกเขาไม่เชื่อว่าเจียงเฟิงมีภูมิหลังที่แข็งแกร่งและทักษะทางการแพทย์ที่น่าทึ่ง ท้ายที่สุดแล้วเจียงเฟิงยังเด็กเกินไปผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์คนใดที่อายุไม่มากนัก เจียงเฟิงพูดอีกครั้งโดยไม่เปลี่ยนสีหน้าฉันไม่ได้ล้อเล่นกับคุณสถานการณ์เร่งด่วนฉันแน่ใจ ถ้าไม่ใช่เพราะเย่หงทูนางเย่ใจดีกับเขาเมื่อ3 ปีก่อนเจียงเฟิงจะได้ไม่ต้องไปเสียคำพูดกับคนพวกนี้ ความเมตตาของหยดน้ำควรได้รับการตอบแทนจากฤดูใบไม้ผลิและเจียงเฟิงไม่สามารถนั่งเฉยเมื่อเย่หงทูมีปัญหาในวันนี้แล้วคุณมีใบรับรองคุณสมบัติทางการแพทย์ขั้นต่ำเสมอหรือไม่จางคุนยังคงถาม ใบหน้าของเจียงเฟิงค่อยๆมืดลงเขารู้ว่าคนตรงหน้าเขากำลังสงสัยทักษะทางการแพทย์ของเขา เมื่อเห็นว่าเจียงเฟิงยังคงเงียบอยู่จางคุนก็เย้ยหยันคุณไม่มีใบรับรองคุณวุฒิแพทย์เลยเหรอ ไม่มีไม่ได้หมายความว่าฉันไม่เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ เมื่อได้ยินเช่นนี้จางคุนก็ไม่พยายามปกปิดความรังเกียจของเขาคุณไม่มีใบรับรองคุณสมบัติของแพทย์ด้วยซ้ำคุณจึงกล้าพูดออกมา คุณรู้ไหมว่าผู้ป่วยคือใคร นั่นคือนางเย่อครอบครัวแรกในเซ็นทรัลเพลนถ้าคุณเข้าไปเมื่อเย่คุณสามารถแบกรับความผิดพลาดใดๆได้หรือไม่ นั่นคือคุณสามารถรับผิดชอบได้หรือไม่ คนกลุ่มหนึ่งตะโกนด้วยความโกรธในขณะนี้ไม่มีใครเชื่อในทักษะทางการแพทย์ของเจียงเฟิงและทุกคนคิดว่าเจียงเฟิงมาที่นี่เพื่อกระตุ้นความรู้สึก หลังจากนั้นชายวัยกลางคนก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเกิดอะไรขึ้น